สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มี่จะพาทุกคนไป Test drive ORA Good Cat นะคะ วันนี้เราได้มาเจอตัวเป็นๆของน้องแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 400 Pro ค่ะ feeling การขับขี่เป็นยังไง คันนี้มี่บอกก่อนเลยว่าน้องถือเป็น city car คันหนึ่งที่ตอนนี้ในเมืองไทยทุกคนให้การจับตามองมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราพร้อมออกเดินทางแล้ว การสตาร์ทรถนะคะ กุญแจ อยู่ในตัวรถนะคะ แล้วเราก็เหยียบเบรกค้างไว้นะคะ หน้าจอจะขึ้นคำว่า ready ค่ะ นั่นคือรถพร้อมจะ ไปแล้วนะคะ เราเหยียบเบรกเพื่อปรับเกียร์นะคะ ไปที่ตัว D ค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้มี่ขับออกจากลานจอดรถนะคะทุกคน feel ก็ ดีนะ เหมือนรถคล่องตัว เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันที่ถนนบางนาตราดนะคะ ORA Good Cat รถไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุด และคนให้ความสนใจมากที่สุดตอนนี้ ปกติมี่ขับรถมี่ก็จะแบบ ขับในบริเวณในเมืองเนี่ยค่ะ เพราะว่ามองที่สนใจคันนี้ เพราะว่ามองว่าเขาเป็น city car คันหนึ่งที่ น่าสนใจนะ option เขาเยอะและที่สำคัญเลยคือดีไซน์เขาถูกใจด้วย ปกติขับรถทุกคนชอบฟังเพลงกันไหมคะ อย่างมี่ก็จะลองเปิดเพลงดูนะคะ อัตราเร่งของคันนี้เหยียบแล้วก็แรงก็มาค่ะทุกคนกำลังไฟฟ้าค่อนข้างดี เพราะคันนี้เป็น 400 โปรนะคะ แบตเตอรี่ 47.8 กิโลวัตต์อาว ถือว่าเพียงพอสบายๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับผ่านถนนที่มีปะหน้าผิวถนนขรุขระนิดนึงว่างั้นเถอะ ก็มีความสะเทือนเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้เป็นรถที่มีขนาดความยาวที่ยาวมากๆนะคะ มี่มองว่าเป็นปกติ เดี๋ยวเราปิดเพลงก่อนนะคะ ตอนนี้มี่อยากลองให้ดูว่าการเก็บเสียงของรถคันนี้เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้มี่ขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะทุกคน การเก็บเสียงของคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ได้มีเสียงลมเข้ามาได้เยอะ มีเสียงของ ตัวล้อยางที่อาจจะเป็นยางที่ผลิตมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะคะ อันนี้อาจจะต้องดูที่ลมยางด้วยค่ะจริงๆแล้ว และการเปลี่ยนเลนตะกี้คือคล่องตัวมากเลยค่ะ เป็นรถที่ขับง่ายมากนะมี่ว่า ขับง่ายเลยทีเดียว ทัศนวิสัยก็ ค่อนข้างจะ เห็นชัด รอบเลยค่ะ ตอนนี้มี่ก็ขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ชิวๆไปค่ะ ขับง่ายขับง่ายดีกว่าที่คิดไว้ค่ะ เบาะก็นั่งสบายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตอนขึ้นรถเนี่ยมี่ได้ลองเหมือนใช้ชีวิตจริงอะค่ะ ปกติจะใส่ส้นสูง บ้างใช่ไหมคะ ในวันที่เราใส่ส้นสูงแล้วเรามาขับรถเนี่ยเราก็จะมีรองเท้ามาเปลี่ยน แล้วก็ลองเปลี่ยนรองเท้าดูสเปซของตัวเบาะเนี่ยค่ะ สเปซความกว้างตรงเนี้ยค่ะ เวลาเราปรับเลื่อนเบาะมาเนี่ยมันก็ง่ายด้วยที่มีปุ่มไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วสเปซก็กว้างพอที่จะแบบสาวๆสามารถเปลี่ยนรองเท้าได้สบายเลย หรือแม้แต่แบบว่าคนที่จะไปออกกำลังกายนะคะ อาจจะเป็นหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนรองเท้าในรถได้สบายเลย
หรือโหมดสปอร์ตไหมครับ มันจะมีการกดโหมดเนี่ยอยู่ตรงบริเวณเขาที่เขียนว่าโหมดอยู่อะครับ
ได้ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมี่จะลองกดโหมดดูนะคะ เปลี่ยนโหมดดู หน้าจอจะขึ้นว่าเปิดใช้งานโหมด auto นะคะ ซึ่งปกติเราสตาร์ทรถมาเป็นโหมด auto
Eco ก่อนครับ
เป็นโหมด eco อยู่แล้ว เราเป็น auto อยู่นะคะตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยว ลงยูเทิร์นไปนี่ขอลองเป็นโหมดสปอร์ตนิดนึงละกันให้ทุกคนได้ เราให้ทุกคนได้ดูว่าการที่เราใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง วงเลี้ยวโอเคนะคะทุกคน เลี้ยวง่ายปกติเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้มี่ได้เปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าอัตราเร่งจะแตกต่างไปยังไงบ้าง อันนี้มี่กด kick down แล้วนะคะทุกคนสำหรับโหมดสปอร์ตเดี๋ยวขอ test ดูนิดนึง ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่100 110 ค่ะ แรงก็มาตามเท้าเลยนะทุกคน โห มี่ว่ามันเจ๋งมากเลยอะรถไฟฟ้าคันนี้ คือเราไม่ต้องกังวลว่าในจังหวะที่เราต้องการจะแซงรถ หรือเราจะเปลี่ยนเลนฉุกเฉินเนี่ย แล้วน้องจะกำลังไม่พอ นี่ขนาดเป็นตัวโปรนะคะ มีมองว่าแรงเหลือๆเลย ขับไปไหนมาไหนไปทำงานชีวิตประจำวันได้สบายๆ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดค่ะ จริงๆแล้วด้วย option ที่ให้มาแบบเยอะมากๆในคันนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอต่างๆเนี่ยยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่จะต้องไปเรียนรู้การใช้งานนะคะ จากคันนี้เนี่ย และ feeling ในการขับที่ได้มาขับขี่วันนี้ ส่วนตัวมี่มองว่าถ้าเราจะเลือกรถ city car คันหนึ่งแล้วเราอยากได้เป็นรถที่ค่อนข้างทันยุคทันสมัยเนาะเป็นรถไฟฟ้า EV 100% เนี่ย ORA Good Cat เนี่ย ไม่น่าจะทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ เพราะกับราคาที่จะเปิดตัวจริงๆในวันที่ 29 ที่จะถึงนี้เนี่ย ก็ประมาณ 1 ล้านบวกลบแล้วกันนะคะ เอาง่ายๆเลยเนี่ย ถ้าเราดาวไปแค่ประมาณ 20% นะคะ เราผ่อนที่ 5 ปีเนี่ย เราก็ผ่อนแค่ประมาณ 10,000 10,000 นิดๆบวกลบประมาณนี้เอง ก็ได้ขับน้องสบายๆ ขอฟังเพลงต่อนะคะ พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชัน สะดวกดีค่ะ
ฝั่งขวาจะเป็น Adaptive Cruise Control ครับ อันกลาง
อ๋อ รุ่นนี้ได้ Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ หมายความว่ารถคันนี้สามารถวิ่งเกาะกับความเร็วของรถคันข้างหน้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าคันข้างหน้าเบรกคันของเราเองก็จะเบรกตามใช่ไหมคะ
เบรกครับผม
อ๋อ เยี่ยมเลยค่ะทุกคน ถ้าคันข้างหน้าวิ่ง 80 เราก็วิ่ง 80 ค่ะทุกคน ถ้าคันข้างหน้าเบรกเราก็เบรกตาม ซึ่งรถเขาก็จะมีระยะที่เว้นห่างไว้ให้นะคะ ชาดามตอนนี้มี่ก็ขับรถน้อง ORA Good Cat มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคนก็เป็นระยะ 10 กิโลแล้วแหละ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมาะที่จะขับในเมืองมากๆ เป็น city car ที่ น่าสนใจเลยทีเดียว หน้าตาของน้องก็จะคล้ายๆแมว อาจจะถูกใจสาวๆ เยอะหน่อยจริงๆอ่ะสามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่ น้องๆที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ขับคันนี้ได้สบายแล้วนะ นี่ค่ะ การเข้าโค้งของรถคันนี้ สบายๆเลยค่ะ เลี้ยวง่ายไม่ยากไม่ว่าน่าจะเป็นเพราะพวงมาลัยเขาไม่ได้ทำมาเล็กจนเกินไปค่ะทำให้การขับรถเนี่ยขับง่ายขึ้นในการเลี้ยวการเปลี่ยนเลน ทำให้รถมีความคล่องตัวมากขึ้นในการขับขี่ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมี่จะลองเปิดสลูปดูนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองขับ ORA Good Cat นะคะมี่อยากสรุปให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่ารถคันนี้เป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่ในเมืองนะคะ จะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ถ้า เราชอบ หรือกำลังหารถไซส์เล็กอยู่นะคะ คันนี้เนี่ยค่อนข้างขับง่ายเลยค่ะ แล้วก็ full function นะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ ออปชันเยอะมากสำหรับยุคนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ กับการใช้ชีวิต สาวๆ น่าจะชื่นชอบมากเลย เพราะว่าน้องมีหน้าตาคล้ายน้องแมวเหมียวด้วย ส่วนหนุ่มๆ เนี่ยสามารถขับขี่อยู่ในห้องโดยสารนี้ได้สบายๆ เพราะห้องโดยสารนี้ค่อนข้างจะ ใหญ่
เอาเป็นว่าถ้าใครใช้ชีวิตในเมืองและขับรถส่วนใหญ่แต่ละวันไม่เกิน 120-130 Performance ก็โอเคอยู่ สามารถเลือกใช้คันนี้ได้เลย วิ่งวันหนึ่งไม่เกิน 300 กิโลก็สบายๆค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้มี่ก็ได้ test drive เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆมาลองดูว่าถ้าเราจะชาร์จแบตไฟฟ้าคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าเราอยู่ข้างนอกนะคะ มองไปเราจะเห็นตัว wall charger นะคะ ก็จะอยู่ตามศูนย์นะคะ หรือว่าที่บ้านของเราเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถในกลุ่มแรก ๆนะคะ นี่คือหัวชาร์จนะคะ เรากดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเปิดจุดชาร์จนะคะ ทางนี้ค่ะ นี่เลย แล้วเราก็เสียบชาร์จเข้าไปง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ โดยปกติถ้าเป็น wall charger สาธารณะเราจะต้องมีตัว บัตรนะคะ เพื่อแตะแล้วเขาจะปล่อยไฟมาให้เราค่ะ นะคะ ส่วนระยะเวลาชาร์จก็ตามสเปคของแต่ละรุ่นเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มี่ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย